เผยคลิปโปรโมท Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ ดีไซน์ตัวเครื่องเรียบง่ายขึ้น และกล้องหลังเหลือ สอง ตัว คาดว่าว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงไซส์เล็กของทาง Sony อย่าง Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ จะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้เหมือนเคยครับ ล่าสุดก็ได้เริ่มมีคลิปโปรโมทเผยออกมาผ่านทางเว็บไซต์ Reddit แล้วครับ โดยในคลิปนี้เราจะเห็นดีไซน์ของ Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ แบบครบถ้วน ชูสีขาวที่มีความเรียบง่าย แต่ลงตัว กรอบเครื่องเหลี่ยมเป็นเอกลักษณ์ พร้อมหน้าจอทรงสูง อัตราส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า เหมือนเดิมครับ แต่จุดที่เปลี่ยนไปแบบสังเกตได้ก็คือกล้องหลังที่เหลือเพียง สอง ตัวจากเดิมที่มี สาม ตัวครับ จึงเหมือนเป็นการบอกใบ้ไปในทิศทางใหม่ในเรื่องของการถ่ายภาพก็เป็นได้ครับ ส่วนสีสันจะเห็นจากคลิปว่ามี สาม สีที่เรียบง่ายคือสีขาว สีฟ้าและสีดำ แต่ก็เน้นธีมที่สดใสอยู่ไม่น้อยเลยครับ กับสโลแกนที่ว่า New Phone New Me นั่นเองครับ ส่วนสเปคของ Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ ตามที่เผยออกมาคาดว่าจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง มีแรมให้เลือก สิบสอง กิกกับ สิบหก กิก และรองรับระบบชาร์จไวแบบมีสาย สามสิบสาม วัตต์อีกด้วยครับ